วิธีเฮ็ดมินิสปริงเกอร์แบบนี้นะคะ เฮ็ดง่ายๆนะคะ พี่น้องแล้วก็อุปกรณ์ก็หาบ่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ ส่วนที่เราต้องเตรียมนะคะ มีหัวสปริงเกอร์แล้วก็สายยางที่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ท่อกับฝาปิด แล้วก็ขวดน้ำกับฝาปิดนะคะ อย่างแรกเราเจาะฝาขวดน้ำก่อนนะคะ แล้วก็โตของขวดน้ำเจาะตรงท้ายนะคะ แบบนี้นะคะ เราจะใส่สายยางใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้คือส่วนส่วนของขวดน้ำนะคะ จะเจาะสองหม่องก็คือท้ายขวดกับฝาขวดนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เป็นสายยางที่เราใส่นะคะ เราก็วัดเอานะคะ จะคืบหนึ่งนะคะ พี่น้อง ตัวนี้ใส่ใส่ใส่ในขวดนะคะ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปพี่น้องจะเข้าใจนะคะ นะเราก็ตัดเป็นปากฉลามนะคะ พี่น้อง นี่นะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เฮาเอาใส่ส่วนฝานะคะ ที่เฮาเจาะไว้นะ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ เพื่อที่เฮาจะเอาหัวสปริงเกอร์น้อยๆนะใส่ทับเข้าไปอีกเพื่อที่จะเป็นพ่นละอองออกมานะคะ อืม ตรงนี้เป็นส่วนหัว นี่นะคะ พี่น้องสามารถหาอุปกรณ์ได้ง่ายๆนะคะ ขวดแนะนำให้เป็นขวดเป๊ปซี่ขวดโค้กก็ได้เนาะ อ่า มันจะแข็งแน่นะคะ พี่น้อง นะ อ่า พอได้มานะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ เราก็ใส่หัวสปริงเกอร์เข้าไปค่ะ นี่นะคะ นี่แหละ เราก็ดึงได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนนี้นะคะ อ่า เป็นส่วนที่เราจะใส่ลงไปในขวดนะคะ อ่า นี่ แล้วบัดที่นี่เราก็จะมาเอาสายใส่เข้าไปตรงในขวดนะคะ ตรงตรงท้ายขวด เราเจาะสองหม่องจำได้บ่คะ มีฝากับท้ายขวดนะคะ นี่นะคะ สายอีกส่วนหนึ่งเราก็ใส่ท้ายขวดเข้าไปแบบนี้นะคะ ได้แล้วเราก็นี่ส่วนที่เราเฮ็ดเมื่อกี้นะคะ ก็ใส่กัน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่ อันนี้คือส่วนส่วนของขวดน้ำแล้วแล้วนะคะ ต่อไปเป็นส่วนของท่อนะคะ ท่อตัวนี้ก็จะ เอาสายยางต่อน้ำใส่ได้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนฝานะคะ เจาะคือกันนะคะ เจาะฝานะคะ เจาะฝาปิดท่อ เพื่อที่จะเอาสายยางใส่เข้าไปนั่นเองนะคะ นี่ นะคะ แล้วก็ใส่ท่อเข้าไปปิดแบบนี้ล่ะค่ะ ฝั่งทางนี้ก็คือเอาไว้ใส่สายยางต่อเข้ามาตรงขวดนะคะ แค่นี้นะคะแล้วแล้วนะคะ พี่น้องเขาก็ใส่นี่นะคะ นี่เดี๋ยวเราเป็นทดลองเบิ่งนะคะ นี่นะคะ เวลาเราปล่อยน้ำเข้ามาน้ำก็จะเข้ามาในขวดแบบนี้ก่อนนะคะเนี่ยลักษณะนี้นะคะ สายยางอยู่ตรงนี้เนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แค่นี้ค่ะ แล้วแล้วนะคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ